สำหรับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องการเริ่มต้นในการดำเนินคดีอาญากันบ้างนะครับเนื่องจากมีคนสงสัยหลายคนเหมือนกันว่า เมื่อเราพบเห็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่ามันเป็นความผิดทางอาญาแล้วทำไมตำรวจจึงไม่จัดการ นะครับ สาเหตุที่ตำรวจยังไม่ยอมดำเนินการอะไรนะครับเนื่องจากยังไม่มีบุคคลใด มาแจ้งความร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับบุคคลนั้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดการถามว่าอ้าว ในเมื่อมีการกระทำความผิดแล้วทำไม ต้องรอให้คนอื่นมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยอันนี้ก็ต้องอธิบายให้เป็นเหตุผลนะครับว่าโดยปกติแล้วเจ้าพนักงานตำรวจจะรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมดเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนั้น ก็จำเป็นที่จะต้อง พบว่าการกระทำนั้นเป็นความผิดทางอาญา มีโทษที่จะลงโทษแก่ผู้กระทำความผิดและมีผู้เสียหาย เพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็ต้องจำเป็นที่จะมาดำเนินการร้องทุกข์เพราะหากไม่มีผู้เสียหายแล้วการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งที่เป็นพยานบุคคลและพยานเอกสารก็จะทำได้ยากเพราะฉะนั้น ตำรวจก็จะ ทำเรื่องเพื่อส่งให้อัยการฟ้องไม่ได้นะครับซึ่งในการร้องทุกข์ก็หมายถึงการที่ผู้เสียหาย ไปร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนเพื่อให้ดำเนินคดีกับบุคคลผู้กระทำความผิดทางอาญา ซึ่งทำให้ตนได้รับความเสียหายนะครับ เข้าใจหลักการง่ายๆนะครับหนึ่งคือเราเป็นผู้เสียหายจากการกระทำความผิดอาญา จึงเข้าไปหาพนักงานสอบสวนเพื่อให้เขาดำเนินการ จับกุมผู้กระทำความผิดมารับโทษทางอาญานะครับอันนี้ก็จะทำให้ พนักงานสอบสวนมีอำนาจในการ สอบสวนเอาผู้กระทำความผิดมารวบรวมเป็นสำนวนแล้วก็ส่งให้พนักงานอัยการฟ้องร้องได้ ซึ่งมีข้อควรระวังตรงที่ว่า มันจะมีข้อแตกต่างระหว่างการร้องทุกข์กับการไปลงบันทึกประจำวันไว้อย่างเดียวที่พนักงานสอบสวนเพราะการลงบันทึกประจำวันนั้นก็เป็นการแค่ ไปแจ้งให้พนักงานสอบสวนทำการบันทึกเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับเพื่อเป็นหลักฐานไว้เท่านั้น แต่มันไม่ได้เข้า สู่ความหมายของการอของการร้องทุกข์ ซึ่ง แค่ร้องทุกข์ แค่ลงบันทึกประจำวันนั้นไม่สามารถทำให้พนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนได้ เพราะฉะนั้นท่านจะต้องทำความเข้าใจนะครับว่าท่านอยากจะลงโทษเขาหรือไม่ถ้าอยากลงโทษก็ให้ไปแจ้งกับพนักงานสอบสวนว่าผมต้องการที่จะร้องทุกข์เพื่อดำเนินคดีกับคนนี้ซึ่งกระทำความผิดทางอาญาทำให้ผมได้รับความเสียหายโดยประสงค์จะให้เขารับโทษตามกฎหมายจนถึงที่สุด ถ้ายังไม่แน่ใจก็ปรึกษาได้ที่สำนักงานอัยการจังหวัดทุกที่ทุกสำนักงานครับผม